สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการ burn ไฟล์ Windows ลง flash drive นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ใช้ DVD หรือ CD ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ให้เสียบ flash drive ลงไปเลยนะครับ แล้วให้ไปทำการ format ก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาที่ Drive นะครับ แล้วก็เลือก Format นะครับ แล้วตรงนี้ ติ๊กเป็น Quick Format นะครับ แล้วตรงอื่นก็เอาไว้อย่างนั้นเลยครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ Start แล้วโอเคได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ทำการ format เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปิดลงไปเลยครับ ทีนี้ วิธีการ burn เราต้องมีโปรแกรม Ultra ISO ก่อนนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ส่วนผมมีแล้วนะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็ไปเลือก ไฟล์แล้วก็ Open นะครับ ไปเลือกไฟล์ Windows นะครับ ที่เราจะทำการ burn ลงไปนะครับ ไฟล์ที่ผมเลือกเป็น Windows 7 นะครับ เป็นรุ่น Unlimited นะครับ 64 บิตนะครับ ทีนี้ให้เราไป Bootable นะครับ แล้วก็เลือกที่ Write this image นะครับ ตรง disk drive นะครับ ให้เลือกเป็น flash drive ของเรานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ แล้วกด write ไปเลยนะครับ แล้ว ก็กด yes เลยครับ แล้วก็ให้ทำการรอนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการปิดไปได้เลยครับ แล้วเรามาเปิดดูกันดีกว่า เนี่ยครับ ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถทำการบูตได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วติดตามกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปผมจะสอนวิธีการลง Windows 7 ในคอมพิวเตอร์และแล็ปท็อปนะครับ ครับ แล้วอย่าลืม Subscribe นะครับ สวัสดีครับ